สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาลำปาง จะพาทุกคนนะคะมาตามรอยชามกาไก่เมืองลำปางกันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักต้นกำเนิดเซรามิกเมืองลำปางกันก่อนนะคะ ย้อนรอยกลับไปปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ชาวจีนจากแผ่นดินใหญ่ชื่อว่าอาปาอี้ซิมอยู่แซ่อิน ได้ค้นพบแหล่งแร่ดินขาวเป็นครั้งแรกที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง จึงนำไปผลิตเป็นเซรามิก และก่อตั้งโรงงานแห่งแรกขึ้น เพื่อผลิตชามไก่ส่งขายทั่วประเทศ บุคคลท่านนี้มีชื่อว่านายอินคำ ขาแพร่ เป็นผู้ให้ข้อมูลชามกาไก่แบบโบราณ การปั้นชามไก่แบบโบราณ แป้นหมุนนั้นทำมาจากเหล็กวงล้อจักรยาน แม่พิมพ์ทำมาจากปูนโปสเตอร์ และดินที่นำมาใช้คือดินเหนียวผสมกับดินขาว โดยเริ่มจากนำดินมาปั้นเหมือนแผ่นโรตีบางๆ แล้วใส่ลงในแม่พิมพ์ หลังจากนั้นใช้ไม้ไกด์ในการกดตัวดินเพื่อกำหนดระยะความหนาความบาง ขนาดความหนาบางนั้นไม่เท่ากันแล้วแต่ช่างคนนั้น โดยใช้ไม้ไผ่ในการปาดขอบออก ใช้ไม้ไกด์กดอีกทีเพราะยังหนาอยู่นะคะ ปาดขอบอีกรอบใช้ผ้าในการลูบอีกที นำชามที่ปั้นได้ไปผึ่งแดดสัก สิบถึงสิบห้า นาทีอยู่ที่ภูมิอากาศ การต่อขา คว่ำชามที่ได้แล้วนำดินมาปั้นเป็นรูปวงกลมติดลงลงตัวถ้วย ใช้มือในการกด และใช้ผ้าลูบอีกที หนึ่งวันนั้นสามารถปั้นได้ สามสิบ ใบต่อวัน แล้วนำไปชุบน้ำเคลือบแล้วไปเผาได้เลยค่ะ การปั้นชามไก่แบบปัจจุบัน โดยใช้เครื่องจิ๊กเกอร์เป็นแบบมาตรฐานความหนาบางจะเท่ากันตลอด แม่พิมพ์จะมีฐานอยู่แล้วโดยไม่ต้องต่อขาชาม ในหนึ่งวันนั้นจะผลิตได้ สามร้อย ใบต่อคน สารที่ใช้เคลือบเรียกว่าดินพม่าหรือว่าขอดนะคะ ชามที่เคลือบน้ำเคลือบแล้วจะเป็นสีขาว แล้วจึงนำไปเผา ใช้เวลาประมาณ แปด ชั่วโมง เผาแล้วจึงมีลักษณะใส แบบนี้เป็นการเคลือบแบบศิลาดล ที่เชียงใหม่นะคะ จะออกสีเขียวแตกลายงา ที่พิพิธภัณฑ์ธนบดี การเผาใช้ต้นทุนสูง เพราะเผาถึงสองครั้ง ครั้งแรกนะคะ หลังจากชุบน้ำเคลือบแล้วนำไปเผา จะมีลักษณะสีขาว แล้วก็เผาอีกรอบหลังจากวาดลวดลายเสร็จแล้ว จึงได้ออกมามีสีสดใส เรียกว่าการวาดแบบดินเคลือบ เตาเผามังกรนะคะ มีความยาว ยี่สิบห้า เมตร มีไฟสีแดงเป็นตาเตาไว้ใส่ฟืนในการเผา โดยนำเอาถาดดินหรือจ้อใส่ชามที่จะเผาใส่เข้าไปในประตูไฟ ใช้เวลา สามถึงสี่ วันในการจัดเรียง และใช้เวลาในการเผาหนึ่งวันเต็มๆ แต่พอเผาเสร็จแล้วเมื่อเปิดประตูต้องทิ้งไว้ สามถึงสี่ วันจึงจะนำออกมาได้ การวาดลวดลายบนชามกาไก่ โดยจะมีสีเขียวอ่อน เขียวเข้ม ชมพูอมม่วง สีส้ม และสีดำ สีดำใช้วาดหางและตัดขอบ สีที่มีค่าแพงที่สุดคือสีชมพูอมม่วง สกัดมาจากแร่ทองคำ รูปแบบที่วาดจะเป็นดอกบัวตัน ตัวไก่ ต้นกล้วย และหญ้า เพราะคนจีนถือว่าไก่เป็นผู้นำครอบครัว จึงใช้ไก่มาเป็นสัญลักษณ์ ไก่ที่ใช้วาดก็คือไก่วิ่ง เป็นเพศผู้ โดยใช้สีส้มวาดที่ลำตัวและมีหางสีดำ คนที่วาดจะมีความชำนาญโดยคัดมาจากโรงงาน ลักษณะไก่แบบต่างๆนะคะ มีทั้งหมด ห้า ลักษณะค่ะ หนึ่ง เรียกว่าไก่เตี้ย สอง เรียกว่าไก่เดินเยื้องย่าง สาม ไก่วิ่ง สี่ ไก่อ้วน และ ห้า ไก่สีแดงสดนะคะ แต่ที่พิพิธภัณฑ์ธนบดีเราใช้ไก่วิ่งนะคะ และนี่คือแหล่งกระจายสินค้าของพิพิธภัณฑ์ธนบดีค่ะ